จะเบิกพรบได้ที่ไหน มีคำถามจาก เอฟ ซี มาเยอะเลยนะคะ ว่าในกรณีที่เราจะเบิกเงินพรบนี้ จะสามารถเบิกได้ที่ไหนบ้าง เราจะแบ่งเป็นสองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่ง ในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์จะสามารถไปเบิกได้ที่บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ จะมีอยู่ประจำจังหวัดในทุกๆจังหวัด หากใครไม่รู้ว่าตั้งอยู่ที่ไหนก็ให้ค้นหาทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะ จะมีบอกอยู่ในทุกๆจังหวัดว่าตั้งอยู่ที่ใด กรณีที่สอง หากเป็นรถยนต์ เราจะสามารถเบิกพรบได้จากบริษัทประกันที่เราจัดทำพรบไว้ ให้เราดูที่หน้าตารางกรมธรรม์นะคะ ว่าชื่อบริษัทอะไร เราก็สามารถเตรียมเอกสารแล้วก็ไปยื่นที่บริษัทประกันที่เราจัดทำพรบไว้ได้เลย หรือถ้าหากในจังหวัดไหนไม่มีที่ตั้งของบริษัทที่เราจัดทำพรบไว้ ก็สามารถนำเอกสารนี้ไปยื่นเบิกที่บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถได้เหมือนกันนะคะ เมื่อเตรียมเอกสารครบแล้ว แล้วเราไปยื่นให้กับบริษัทประกัน บริษัทประกันรับรองเอกสารถูกต้องครบถ้วนแล้ว เราจะได้รับเงินภายในเจ็ดวันนะคะ พรบรถสำคัญมาก มีไว้อย่าให้ขาด ถ้าหากใครมีข้อสงสัยหรือไปเบิกไม่ถูกยังไง ให้สอบถามปุ๊กกัลยามาได้นะคะ ด้วยความห่วงใย ปุ๊กกัลยาประกันรถยนต์ออนไลน์ ทีมอาจารย์แดงค่ะ